สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็เหมือนเช่นเคยนะครับ มาทักทายมาพูดคุยกันนะครับ <laughs> ก็ ช่วงนี้ คิดไม่ค่อยออกนะครับ จะรับซื้อเหรียญอะไรดีนะครับ เหรียญ ใหม่ๆ เหรียญแปลกๆนะครับ ก็ยังไงอะ ค่อนข้างจะงงๆสักนิดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว นึกอะไรออกก็พูดไปเลยนะครับ ก็มาทำคลิปพูดคุยทักทายกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ มันหลากหลายสไตล์เหลือเกินนะครับสำหรับ SaranromCoinChannel นะครับ เดี๋ยวแนะนำช่องทางการติดต่อก่อนแล้วกันนะครับ เน้นติดต่อทาง LINE นะครับ LINE ID ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ใครมองไม่ชัดมองไม่เห็นก็เดี๋ยวดูตอนท้ายคลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวใหญ่ๆไว้ให้นะครับ ก็ดูท้ายคลิปก็ได้หรือว่าใครไม่อยากดูคลิปเลื่อนไปตอนท้ายเลยก็ได้นะครับ ไปดูช่องทางการติดต่อ แต่ว่าถ้าท่านทำแบบนั้น <laughs> ท่านจะไม่ได้รับทราบข้อมูลที่ผมจะมานำเสนอพูดคุยแนะนำให้ท่านได้ทราบนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ยังไงดี เหรียญแบบนี้ เหรียญแหว่งนะครับ ก็น่าจะ พูดกันไปบ้างแล้วนะครับ เหรียญแหว่งแบบนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ เจอก็เก็บไว้ได้นะครับ ก็คือเป็นเหรียญทางเลือกแล้วกันนะครับเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าทางช่องยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็คือเริ่มมีกระแสก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเจอในระบบหมุนเวียนก็อย่าเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเอ้ยเหรียญมันใช้การไม่ได้ก็แค่1บาทนะครับ เราก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ เริ่มมีละเริ่มแบบ มีคนเล่นกันนะครับผมเจอผมก็เก็บนะครับ ถ้าได้สวยๆแบบนี้ ผมก็เก็บนะครับนี่นะครับ อันนี้ผมได้มา1เหรียญผมก็ลองเอาไปส่งเกรดดูนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เหรียญอะไรดีนะครับ นึกเหรียญไปด้วยนะครับ เหรียญ5ปี46แล้วกันนะครับ รับซื้อนะครับ <laughs> ทำคลิปสไตล์งงๆนะครับ เหมือนกับไม่ได้เตรียมข้อมูลมานะครับ นี่นะครับ เหมือนลอยๆนะครับ แต่ก็คือจะพยายามดึงสติกลับมาแล้วก็ ให้ข้อมูลให้เยอะที่สุดนะครับ รับซื้อ2ปีพศนะครับ46กับ40นะครับจำง่ายๆเลยนะครับ46 400 40 4,000นะครับได้สติแล้ว เดี๋ยวมาดูเหรียญ10บาทที่มีราคาแพงดีกว่านะครับ หลายๆท่านบอกว่า มีจริงหรือเปล่านะครับบางคลิป ท่านเหมือนกับท่านดูแต่หน้าปกคลิป ท่านไม่ได้เข้ามาดูเนื้อหาในคลิปว่าเหรียญ10บาท ราคาแพงที่ซื้อกันหลักหมื่น5,000 ถึง 10,000 บาท หรือว่าสวยๆหมื่นกว่าบาท บางท่านไม่ได้เข้ามาดูว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูของจริงกันเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ10บาทปี38นะครับ ตัวอย่างที่ผมมีก็คือปี38นะครับ ก็คือเหรียญนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปี 38 เหมือนกันนะครับแต่ว่า คนละแบบกันนะครับอันนี้เป็นนิกเกิลล้วนนะครับที่มีราคานะครับแล้วก็ เหมือนในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขายก็ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะครับ เป็นเหรียญเฉพาะกลุ่มนะครับก็คนก็นิยมสะสมกันเหมือนกันแต่ว่า เหมือนกับของมันมีน้อยนะครับเหรียญมันมีออกมาหมุนเวียน ในกลุ่มซื้อขายกันค่อนข้างจะน้อยนะครับก็ ไม่ค่อยมีใครเอาออกมาขายนะครับคนมีก็คือเขาก็เก็บนะครับแต่ว่า ถ้าใครเจอหรือว่าใครมีแบบนี้อยากจะขายก็ลองส่งรูปมาดูนะครับลองส่งรายละเอียดเอามาตรวจสอบกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับปกติเหรียญ10 บาทจะเป็น2สีนะครับมีขอบนอกแล้วก็ไส้ในแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ2สีนะครับโลหะ2สี นี่นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นสีเดียวนะครับแล้วก็มันเป็นเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับอาจจะผิดพลาดจากขั้นตอนที่แบบ เหรียญตัวเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ มันสองจิตสองใจนะครับว่าเป็น MTO หรือว่าเป็น Error Coin นะครับแต่ว่า เราข้ามจุดนั้นไปนะครับเราเลยมาถึงจุดที่ว่าถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับเราไม่พูดถึงว่ามันเป็น MTO หรือว่าเป็น Error Coin นะครับเรามาพูดถึงว่า เหรียญที่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับไม่มีรอยต่อ ไม่มีรอยต่อระหว่างขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 8.9 นะครับแต่อันนี้มันหนัก 8.89 กรัมนะครับอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของเนื้อนะครับ นี่นะครับ ของเนื้อโลหะนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจะเห็นรอยต่อนะครับ เนี่ยมันจะมียกขอบอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับยกขอบเหรียญตรงเนี้ยแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยแบบโลหะอีกสีหนึ่งนะครับ อันนี้สังเกตเบื้องต้นนะครับอันนี้โลหะสองสีนะครับ เห็นชัดไหมนะครับ เนี่ยถ้าตรงนี้มันจะชัดกว่านะครับว่ามันมีรอยต่ออยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตรงนี้ยกขอบนะครับยกขอบแล้วก็ยังมีเนื้อตรงนี้อีกนะครับเป็นรอยต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูเหรียญนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะครับ มันใส่ตลับแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อันนี้เป็นการดูเบื้องต้นนะครับ เห็นไหมครับ อีกอย่างหนึ่งที่ตรวจสอบก็คือตรวจสอบน้ำหนักนะครับ เหรียญนี้อยู่ในตลับแล้วผมเอาออกมาชั่งน้ำหนักไม่ได้แล้วนะครับดูจากตรงนี้แล้วกันนะครับปกติเหรียญ10 บาทจะน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับน้ำหนักมาตรฐานเลยนะครับ10 บาท2สีตามคู่มือหนังสือทุกเล่มเลยนะครับก็จะระบุว่า 8.5 กรัมนะครับแต่ว่าอันนี้ ผิดเนื้อนะครับ เห็นไหมครับน้ำหนัก 8.89 กรัมนะครับน้ำหนักจะหนักกว่าปกตินะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญแบบนี้นะครับมีบางท่านยังส่งแบบนี้มาให้ผมดูนะครับถ้าเป็นเหรียญ10 บาทปีพศนะครับที่มีราคาจริงๆที่ ยังพบเจอกันอยู่นะครับก็มีปี31ปี41ที่ผมรับซื้อนะครับหรือเหรียญ10ปี31เหรียญ10ปี41เหรียญ10ปี42 43 44เหรียญ10ปี34ปี53นะครับผมซื้อแค่นี้นะครับแล้วก็พวกเหรียญ error coin ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ ก็คือเหรียญ10ที่รับซื้อนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ มาให้ดูเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับหลายๆท่านบอกโม้หลายๆท่านบอกไม่มีหรอกนะครับ นี่นะครับอันนี้เหรียญจริงนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าผมส่งเกรดของ ประเทศไทยนะครับสยามคอยนะครับเพราะว่า มันส่งเกรดแล้วเดือนหนึ่งไม่เกินเดือนก็ได้เหรียญนะครับผมถ้าผมส่งต่างประเทศผมอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับซึ่งบางอย่างมันก็ ใจร้อนนะครับก็เลยใช้ของไทยไปก่อนนะครับ <laughs> นี่นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่มุมมองนะครับส่วนตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้เชียร์หรือว่าอวยค่ายนี้นะครับแต่ก็คือมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบ ตรงกับ มันแมทเข้ากับเราอ่ะนะครับสไตล์เราแบบขายเร็วๆนะครับเหมือนเหรียญบางเหรียญที่ผมอยากจะส่งเกรด ผม ใช้เวลาไม่เกิน1เดือนผมสามารถส่งเกรดแล้วก็นำเหรียญออกมาขายได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับก็คือต้องการแบบ การการันตีอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ต้องแบบ มาตรฐานโลกไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับที่ผมใช้บริการของประเทศไทยนะครับก็ทุนน้อยนะครับผมทุนน้อยต้องขายเร็วนะครับถ้าเกิดว่าส่งไปต่างประเทศอย่างน้อย3เดือนแบบนี้มัน ก็จะช้าเกินไปนะครับอันนี้เป็นสไตล์ของผมนะครับสไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับก็นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีราคาแพงแล้วก็ยังพบเจอกันอยู่นะครับที่พบเจอกันบ่อยๆอ่ะที่ร้านใหญ่ระดับประเทศ มีการออกมา โชว์บ่อยๆอ่ะก็จะเป็นเหรียญ10 บาทปีกาญจนาเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับอันนั้นผมก็รับซื้อเหมือนกันนะครับใครมีก็ลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับถ้าราคาพอที่จะซื้อได้นะครับ ก็ยินดีรับซื้อนะครับราคาก็คือมาคุยกันมันไม่ตายตัวนะครับไม่ใช่ว่า บอกหมื่นก็ซื้อหมื่นหรือว่า 10,000 กว่าซื้อไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับมันอยู่ที่คุยอยู่ที่สภาพบางทีสวยๆ10,000 กว่าก็ซื้อได้นะครับก็ลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ